ตรงคอม ตรงนี้ค่ะ เพื่อนเราขอชุดไหนหน่อยดิ ขอชุดหน่อยครับขอชุดหน่อยครับ
ความแม่นของการโยนระเบิด
ขอชุดหน่อยครับขอชุดหน่อยครับ บอทบอทขอชุดหน่อยบอทขอชุดหน่อยบอทขอชุดหน่อย บอทบอท เราขอชุดไหนหน่อยดิ
ท่วมในตลาด
<laughs>
มันมาท่วมกระสังหน่อยสิ
มันจะไม่ท่วมไงในตลาดเนาะน้ำระบายไม่ทันเนาะ โอ้กิกคกมากเลย ตามก็บ้า
อ้าวผมก็ตามข่าวไง
น้ำระบายไม่ทันก็บอกน้ำท่วม ลงตรงนี้เลยนะลงตรงนี้เลยนะ ลงที่เราเกิดเลย จะไม่จัดหน่อยดิ
ใจมันแห้งสถาน
วอแบกบูเบกบอง
จัดอะไร จัดอะไรจัดอะไร
หือ
จัดอะไร
อดนายอดนายจะตาลิงพองเนยอดนาย
เออสารเน
เอออยากโดน
ปักสารเน
อยากโดน
อดนายอดนายจะตาลิงพอง
นะอยากโดนอยากโดนอยากโดน
เจอ
ตาลิงพองมันด้วยอดนาย
ตาหย่อนย้อนตาหย่อนย้อน
เออเจ้า ชบเออเจ้า
ตาหย่อนย้อน เฮ้ยเดี๋ยวตาหลังจะบอกอ่อยยาอ่อยยา <laughs> เมื่อกี้พูดไปตัดอ่อยยาอ่อยยาอ่อยยา
อะไรโอยา
น่าท่านไม่รู้จักอ่อยยาเลยโอ้โห
อะไร ไม่รู้จักเลย
โรงเรียนเด็กนักเรียนโรงเรียนท่านไม่พูดเหรอ
ไม่พูดไม่พูด
โอ้ถามตามนี่พูดทั้งโรงเรียนเลยอ่อยยาอ่อยยา
เฮ้ย
เฮ้ย
ตี้อะ
Marked a location.
เฮ้ยเดี๋ยวเอาปืนดิ ปืนช้ากับมันก็ตายอย่างเดียวอ่ะ
ยังไงไม่มีปืนในวันนี้
วิ่งอย่างเดียวละกู
เฮ้ยออกมาแล้วยิงดิ
ไอ้เชี่ย เชี่ยแม่งก็มาตามมัน
ผมต้องอ้อม เอานั้นผมต้องอ้อมไง มาดิศูนย์สามสิบนัดแล้วมึงมึงมาไอ้เวน เอาเปิดไมค์รวมนี่หว่า ไปแล้ว
มาดิมาดิ เฮ้ย เฮ้ยสิไม่อยู่บ้านผมคนหนึ่ง โอ้โห ไอ้สิไม่อยู่บ้านผมคนหนึ่งตัวเดียวตัวเดียว บ่าเอ้ย มันหลบอยู่อ่ะบ้านผมขึ้นไปเลย
เดี๋ยวดียังไม่มีปืนเลย
มีตัวเดียวมีตัวเดียวขึ้นไปเลย มันเอาสโคปหกไปแล้ว ไหนบอกว่าดรอปไปนี่ว่าบอทแล้วเนี่ย
ใครบอกบอท
บ้านผมบ้านผมอ้อมข้างหลัง
เฮ้ยมีคนยิงว่ะ โอ้ยยิงข้างหลังว่ะ
โอ้ยเสียไหม
รู้ว่าเน็ตกูช้าก็ยิงกันดีจัง รู้ว่าเน็ตช้าก็ยิงกันดีจัง
เฮ้ยใครวะเนี่ย
สโมกก่อนดิตามโยนสโมกก่อนดิโยนสโมกก่อนดิ
โดนทำไม
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมันเจอผม
ตายได้ไงวะ
ว่าไอ้เด็กพวกนี้มัน
บุกเลยไหม
มาแล้ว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 
เตรียมรอยิงนะเตรียม
หกสิบนัดเอง
ตามมือซ้ายมือ ใช่ไม่ใช่ตัวนี้บอทสีชมพูอ่ะมีอีกตัวหนึ่ง ตามมีสีเสื้อสีชมพูตัวหนึ่งไม่ใช่บอทนี่บอท
บอทอะไรยิงเขาจนน็อกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้บอท มาอยู่บ้านไหมแหละตามมันไม่กล้าออกมาเนี่ยบ้านหลังนี้แหละ
มีอยู่หลังบ้านนี่แหละตัวหนึ่งนะ
Marked a location.
เออตามข้างบนน่ะไม่เห็นเหรอมันยิงแล้ว เนาะ ตามบ้านหลังที่สอง ของบ้าน
สองไหนวะ
นู้นน่ะบ้านข้างหลังสุดอะมองไปหน้าตาตามอะ ของบ้านซ้ายมือเออบ้านนี้แหละบ้านซ้ายมือของ ไม่ใช่บ้านหลังนี้อีกหลังหนึ่งเออหลังข้างหลังไม่ใช่หลังนี้อีกหลังหนึ่งเออหลังซ้ายมือเออหลังหลัง
แหมมันยิงมาจากไหนวะ
ไม่ใช่หลังนี้ไม่ใช่หลังนี้ เออหลังนั้นแหละเออเอาระเบิดมานี้
โอ้ยมึงแอบยิงเก่งแท้ ยิงกันตัวต่อตัวดิวะแอบยิงเก่งจังเลยวะ ไหน
ตามบ้านหลังข้างหลังนั่นน่ะ
แอบยิงเก่งชิบหาย
ตามเห็นนะตามแล้วโดดลง ตามสิบย่า
เอ้าชิบหายออกมาทำไมวะ โอ้ยกู
เออเจริญเจริญ ตามมันยิงจากฝั่งไหนวะไม้จะกระเด็นนะ
ยิงจากฝั่งโน้นแหละมันแอบยิงเป็นแอบ
ยิงซ้ายจากบ้านซ้าย
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกขึ้นมาแล้ว มันอะไรอยู่ไหนอะ
ตามออกจากตรงนี้เถอะผมตายจากตรงนี้เองเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยมันมีข้างหลังด้วยนะข้างหลังก็มีนะนั่นไง
เอ้า
เพราะว่ามันเป็น อี เอฟ
โน่นโน่นโน่น
Marked a location.
โอ้แอบยิงจัง จังเลย
อี เอฟ อีเอฟ
แอบเก่ง
เฮ้ยอาบลึดมาจัดเจี๊ยเจี๊ยได้มาอาบลึด
เอออีเอฟ
บังบังทำไมบัง
เฮ้ย อาจจะซุ่มโน่ตัว
เออไม่
กมานก็ได
เอง
แอบ้ แอบทำไม
ซุ่มโน่ตัวเองอาบอ่างอ่าหิ
เออต้องแอบยิง
มาหิ
ยิง เออรีบยิง
ลองขับรถหนี
นี่เยอะ
รถหนี มาแล้วโดดลงมาแล้วหลังออง
รถนี้ขับรถนี้ขับรถนี้ขับรถนี้เลยขับรถนี้
ขับรถหนีก่อนให้มันตามหา
ให้มันให้มันเจ็บใจหน่อย
ขับรถหนีให้มันตามหา มาแล้วยิงดิ เอ้ยกดดีแล้วยิงแม่กับยิงมัน
เออ รูด รูด
นี่
รูดรูดมันรูด
นี่นี่นี่ใจใจเว้ยใจใจ
รูดมันยี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนีหนี โยนระเบิดลงไป
โอ้โห
ต้องยิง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  รอตรงนี้รอตรงนี้ ยัดยัดระเบิดลงไปยัดระเบิดลงไปรอเลย
ด้วยสโคปหกมีนะข้างล่างนะ มาแล้ว
ยัดระเบิดลงไปได้ยัดระเบิดได้ อืม โหจานบินอีกแล้ว
โอ้เปลี่ยนปืนจานด้วย
ใจเย็นโพด
ชอบจริง
<laughs>
ชอบจริงจานบิน
มันอยู่หลังออง
ไปเปิดไมค์รวมวะไปเปิดไมค์รวม
มันอยู่มัน อองต้องไปขับรถหนีเลยไปขับรถหนี
หลัง นั่นแหละนั่นแหละ อ๋อนั่นแหละ
อันนี้เข้าไป ข้างหลังข้างหลัง ขวา
บน
นี่แหละตรงนี้แหละ
ยิง อยู่ข้างบนแน่เลย
อยู่บนบ้านบนบ้านบนบ้านอ๋อ
ขึ้นไป
เออเกริม
ขับรถหนีวงจะมาแล้ว
แม่แอบเก่ง
ออกขวา ว่าแล้ว
แอบโอ๊ย แอบ
ว่าแล้วมันต้องอยู่ขวา มันแอบว่ะมันแอบว่ะพวกอีแอบอ่ะ
เออ